ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ เดี๋ยวเราบินไปเกาะสกายอารีนาของเรากันนะครับ อันนี้ก็เนี่ย mana crystal ใช่ไหม เดี๋ยวเราตั้งชื่อว่า อะไรดี ทูนับนะทูนับนะครับทูนับทูนับนะ เนี่ยก็ในช่วงแรกๆนะเราก็จะโฟกัสกันที่แบบไอ้การทำพวกทีมที่สามารถจบได้ในคอนเทนต์ได้เยอะก็แรกๆเราก็จะต้องเน้นการจบคอนเทนต์ที่เยอะไปก่อนนะฮะ monster อันนี้ก็สอนเรื่อง rune นะเราสามารถใส่ rune ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็แรกๆเนี่ยก็เราก็พยายามใส่ rune ให้ครบทุกช่องก่อนนะครับก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนั่นคือการ add เพื่อนนั่นเองนะครับ Newbie here <laughs> ภาษาเกาหลีพิมพ์ไม่เป็นด้วย need mentor <laughs> ก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือว่าช่วงแรกๆเนี่ยคือให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ หา มันชื่อของเราเนี่ยเห็นไหมมันจะมีต้นถั่วเขียวๆอยู่ใช่ไหมครับ ต้นถั่วเขียวๆเนี่ยอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เราสามารถที่จะมีอาจารย์ของเราได้นะครับ เป็น mentor นะ พอเพื่อนที่ add เราเป็นอาจารย์ได้เนี่ยคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยเขาก็จะแบ่ง monster ให้เราใช้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ช่วยในการผ่านด่านได้ดีด้วยนะครับ นี่มี Goddess Amelia Blessing ด้วยนะครับผมก็อันนี้เป็นโบนัสสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่ก็เติบโตได้ด้วย Amelia นะครับBlessing นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นการผ่านด่านแต่ละอันที่เราจะได้อะไรบ้างนะครับเนี่ยถ้าเราจบ Finemon Volcano ก็จะได้ scroll แสงมืดอะไรอย่างนี้โชคดีเปิดมาตุ้มแล้วก็ได้มาเป็นออมืดอะไรพวกนี้ก็โชคดีไปเลยนะครับ เรามาพูดถึงกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมที่สำคัญมากสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้นะครับ นั่นคืออันนี้เลยนะครับ กิจกรรมต้นไม้สีเขียวนะ Summoner's Way Support Event นะครับ ก็คือว่าเราต้องทำการผ่านตัว quest ที่เป็น Summoner's Way แล้วเราก็จะสามารถที่จะได้แต้มต่างๆ แล้วก็เอามาแลกเป็น scroll ส้มตรงนี้ได้ ซึ่ง scroll ส้มเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นทรัพยากร ในช่วงแรกนะครับ ที่เราถ้าเราเปิดได้ monster ตัวดีๆ อย่างเงี้ยใช้ในการฟาร์มได้ก็จะทำให้เราฟาร์มได้รวดเร็วมากๆSummoner's Way นะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ที่บอกเอ้ยพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเรา ID เราเติบโตอยากจะให้โฟกัสการทำตาม quest Summoner's Way นะครับ เราก็สามารถที่จะเนี่ยฮะแล้วก็ทำ progress ผ่านไปนะ อย่างเช่นผมบอกว่าเนี่ยผมต้องเคลียร์ Garen Forest เคลียร์ไปได้แล้วได้ Premium Package คูปองใช่ไหมครับ นี่ Premium Package คูปองก็จะเฮ้ยให้ scroll ส้ม 10 กว่าใบเลยเหรอ อย่างโหดเลย <laughs> ตอนแรกๆโอเค แล้วทีนี้พอเรามาดูนะครับเนี่ยมันคือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ Support นะฮะหน้ากิจกรรมเราจะเห็นได้ทางขวาเป็นกล่องของขวัญตรงนี้นะครับแล้วเราสามารถที่จะเอาการเล่นของเราเนี่ยนะครับไปแลกของรางวัลในนี้ได้นะนี่ฮะก็นี่เห็นไหมเราผ่านไป1 quest แล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็สามารถเก็บแต้มมาแลกเป็นพวก scroll ต่างๆเนี่ยแลกเป็นพวก rune ก็ได้นะซึ่งแบบแรกๆเนี่ยผมบอกได้เลยนะเนี่ยการแลกเป็นพวก rune 6 ดาวอะไรอย่างเงี้ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับในการผ่านแต่ละอย่างนะและอีกอันหนึ่งอันนี้นะครับก็เป็น quest รายวันกับ achievement ตรงนี้นะครับเราก็พยายามผ่านแล้วก็ เก็บพวกของต่างๆมานะ มันก็จะได้พวกของรางวัลที่เราจะเอาไปทำให้ ID ของเราเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยทางนี้เลยนะ นี่โอ้โหมีอะไรให้เรากดเต็มเลย อะไรก็ตามที่มีเครื่องหมายตกใจอ่ะตามมันเข้าไป <laughs> ตามมันเข้าไปเลยนะครับ ตามมันเข้าไปเลยนะDaily Rune Maintenance นะ เดี๋ยวเรามาดู quest รายวันกัน quest รายวันที่สำคัญเนี่ย อันนี้คือมันจะให้รางวัลเราเป็นถึง rune 6 ดาวเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือเขาบอกให้แบบเราไป Giant Killer ใช่ไหมอันนี้ก็คือว่าเราจะต้องไปจัดการกับ golem นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมี quest นี้ด้วยนะ Enter the Arena อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปทำตามที่เขาบอก เอาละเดี๋ยวไหนๆแล้วก็เราต้องมาเปิด scroll หรรษากันหน่อยแล้วใช่ไหมล่ะโอเค เราเปิด scroll หรรษากัน 10 ใบแรกนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะ แนะนำให้กดเปิดไปเลยไม่ต้องกักนะครับ เปิดไปเลยยิ่งเปิดยิ่งมีตัวที่จะเอามาใช้ได้เป็นวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยได้เร็วนะครับ 감사합니다 <laughs> 감사합니다 ทำไมอ่ะ <laughs> กลายเป็นคำหยาบนะ สามดาวแสงมืดมีอินูมืด Cowgirl แสงแต่ว่าอินูมืดเนี่ยโอเคนะ แต่ว่า Cowgirl แสงมันไม่น่าจะอยู่ใน list แจกนะครับ มันน่าจะเป็นตัวที่เราต้องไปเปิดใน dungeon เอานะครับ เลือกได้กี่ตัวครับ RTA โอเคนะ ใช้บนคอม โอเค บนคอมใช้อะไรเล่นใช้ Google Play Beta นะครับ เล่นๆหลบๆ <laughs> ก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง network นะ แต่อันเนี้ยสังเกตได้ว่าตอนกิจกรรม 8 ปีกับ 9 ปีอะระบบเขามีการรองรับ ได้ดีขึ้นมากเลยนะ หมายถึงว่าแต่ก่อนตอนแบบกิจกรรม 7 ปีที่มันแจก scroll ส้ม 100 ใบใช่ไหมคนมาแบบโอ้ถล่มเซิร์ฟเวอร์กระจัดกระจายพังยับใช่ไหม แต่ตอนนี้กิจกรรมตอน 8 ปีกับ 9 ปีเซิร์ฟเวอร์ไม่ล่มนะทำเป็นเล่นไปนะครับ สวัสดี PSN Gaming นะครับยืมตัวเล่นได้ทุกตัว อ๋อเจ๋งเลยครับ สวัสดีครับ ได้ทุกตัวนะอ้าวกลายเป็นว่า mana ไม่พอ <laughs> mana ไม่พอซะแล้วโอ้โห นี่เราได้ mana มาอีก150,000นะแล้วก็หยิบตัวที่เราสามารถใช้ได้การูด้าแสงนี่ก็เป็นตัวที่ใช้ได้ดีนะครับ เอาละเรามาเปิด scroll ต่อดีกว่า เรามาลั่น scroll ให้ มันผ่าแบบนี้ดูสักทีนึง โอเคได้ฮอลัสไปนะ อันนี้เป็นเพื่อนที่ ในช่วงแรกๆเนี่ยตัว4ดาวอะไรก็ตามผมว่ามันน่าจะเล่นได้หมดเลยนะ เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่แบบ stat มันค่อนข้างดีใช่ไหมฮะ แล้วก็เนี่ยแล้วก็หยิบไปก่อนละกันนะใช้ไปก่อนตัวไหนแบบพอใช้ได้ก็ใช้ไปอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะAssassin's Creed นะครับ Evo ตัวนี้สามารถใช้ได้ยันโกเลม B12 เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวของ Assassin's Creed นะครับ มีชิซุกะให้เลือกด้วย Speed 88 What the fuck <laughs> scroll 9 ปีเลือก 9 ตัวเลยแหละครับ ก็จริงๆ รอจบกิจกรรมแล้วเลือกทีเดียวดีกว่านะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็จะ ของผมอะ ID โตผมอะมันดันแบบขาดไอตัวพุดดิ้งไฟแค่ตัวเดียวด้วย <laughs> แบบเจ็บจี๊ดเลยนะฮะ เฮ้ยพาเดียวเองเหรอเพื่อน โอ้โหทำเป็นตื่นเต้นไปได้ scroll ผลประกอบการปกติอันดีลมก็ใช้งานได้นะครับ เนี่ยเปิดมาแบบว่าเอ้ยให้ scroll อะไรเราค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ โอเค แล้วเราเนี่ยแล้วก็ทีเนี้ยโอ้โหเรื่องของ mana มีปัญหาใช่ไหม mana มีปัญหาใส่ชุด summoner มาหาพี่นะครับ เนี่ยเราก็มาเก็บของจากที่นี่กันก็แล้วกันนะแล้วก็มีพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ เนี่ยแล้วเวลาเรากด summon เสร็จแล้วใช่ไหมเราสามารถมา refund การกด summon ผ่านกิจกรรมนี้ก็ได้ด้วยนะครับกิจกรรมกดตรงไหนนักเรียนกดที่ 1 ปุ่ม Event ทางด้านขวานะครับ แล้วก็มากดที่ 9 Year Special Event ตรงนี้นะครับ แบบเอ้ย ชีวิตมันดีมากเลยนะ กับการเป็น Summoner ในช่วงเวลาของการเฉลิมฉลอง 9 ปีเนี่ยนะไปยัง <laughs> ให้ scroll ส้มหนึ่งใบ ให้ตายเถอะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะฮะ เรามาดูกันว่ากิจกรรมไหนที่มันแจกตัวที่เป็น mana crystal ให้เราอีกนะครับนะดูซิ Content Drop ก็วิธีการเก็บเหรียญนะเนี่ยเราก็เก็บเหรียญใช่ไหมเอ้ย mana ไม่พอใช่ไหมโอ้ mana ไม่พองั้นเราก็กดนี่เรา purchase mana จากตรงนี้ก็ได้นี่นะโอ้โหสบายมากเลยนะ mana ไม่ขาดไม่ตกไม่บกพร่องอะไรเลยนะฮะสบายเบือสะดือ bro โอ้โห สบายใช่ไหม bro โอเคหลุดจากเกมมาเลยนะเนี่ยซื้อ mana จากตรงนี้ก็ได้นะครับ สบายเลยล่ะนะเนี่ยกิจกรรมเนี่ยโหมันช่างสะดวกสบายซะเหลือเกินนะ เนี่ยมีกิจกรรม anniversary มันแต่กิจกรรมอะไรเต็มหน้าไปหมดเลย <laughs> ผมเอาม้าลมดีกว่าครับ scroll 9 ปีเลือก9ตัวควรเลือกหรือจบที่กิจกรรมนะรอจบกิจกรรมครับ นี่มี mana แบบโอ้ ไม่มีทางขาดอะ mana ไม่ขาดเลย โอ้โห อะไรนี่ชีวิต มันช่างสะดวกสบายเสียจริง โอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปเปิด scroll ต่อนะ โอ้ mana มันแบบมันเยอะมากเลยนะ แล้วพอของจากไอ้ตัวกิจกรรมมาให้ไปกดที่หีบทางซ้ายนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะกด refund ได้เลยนะครับ เนี่ยของว่ามีเนี่ยมี scroll ฉลองครบรอบ 9 ปี โอ้โห เฮ้ยทำไม Summoners War มันแจกหนักแจกเต็มแจกเยอะขนาดนี้นะ โอ้900%เกิดได้จริงนะครับ <laughs> ผมทรงอะไรอะครับ อยากตัดบ้าง ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวก็ตามกันมาทัน เดี๋ยวก็ตามกันมาทันนะฮะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เปิดกันต่อนะฮะ เนี่ยก็เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนในช่วงแรกๆนะ กิจกรรมเต็มไปหมดนะ เห็นไหมลายหูลายตานะครับ ก็นี่ครับปึ๊บเราก็ C Assassin's Creed กระตุกแบบนี้ตัวอะไรตูม ไอ้ยา <laughs> เฮ้ยทำไม5ดาวมันมาเร็วไป <laughs> ทำไม5ดาวมันมาเร็วเบอร์นี้โนล่าจะใช้ได้เหมือน เจ้าตัวนินไฟเลยนะครับเอาละเอาเทมไฟนะครับ สำหรับมือใหม่นะตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากนะครับก็ใช้ได้ tier พอๆกับลิก้าเลยนะครับผมสำหรับโนล่านะก็มีหลายตัวอยู่นะปึ๊บโอเคผ่านแล้วนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเล่นใหม่นะก็ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูใน Monster Collection กันนะครับMonster Collection นะ ตัวนี้นะครับก็ตัวโนล่าที่ผมใช้อยู่ก็ถือว่าดีนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมาก แล้วก็มีแล้วก็จะทำให้ชีวิตค่อนข้างสบายอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยนะครับ น้อง Occult Girl หรือว่า เจ้าตัวนี้นะอยู่ไหนเนาะ Occult Girl อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะลิก้าลิก้า ลิก้าเจ้าอยู่ไหนนี่ลิก้านะครับนี่นะฮะนี่ Occult Girl นะ ตอนนี้มีความสามารถในการ สาดพิษทำ stun ทำ slow ทำจังหวะในเกมได้เยอะนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ชิวๆนะ แล้วก็เรามาดูซิ NAT 5 Summon Event นะนี่ครับ NAT 5 Summon Event นะครับ เราเก็บปุ๊บมาเราสามารถสะสมแต้ม แล้วก็มาเปิดเช็คดูนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรมาเป็น 5 ดาวนะ อันนี้ก็คือแบบเราสามารถรับจากหน้ากิจกรรมได้เลยสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ยังเชียร์ให้ เก็บเปิดให้ครบนะครับผม 9 ตัวก่อนแล้วค่อยเลือกนะ อย่างนั้นน่าจะดีกว่าอย่าเพิ่งรีบนะครับ เพราะว่าเรามีโอกาสกับพลังงานอีกเยอะเลยนะครับ <laughs> ไม่ขายไม่ได้ <laughs> ขายไม่ได้ อันนี้มันผูกกับ ID หลักผมอยู่ <laughs> ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริง ๆ นะครับ ก็ ที่มาเล่น stream อันนี้ก็คือว่าแบบเอ้ยเราจะผมอยากจะหนึ่งเลยเนี่ยคือผมอยากจะรู้ว่าผู้เล่นใหม่ตอนนี้เอ้ยมันสามารถลุยได้แบบไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แบบมันจะมีอะไรที่แบบช่วยสนับสนุนผู้เล่นใหม่ได้ดีขนาดนั้นไหมเราอันเนี้ยจะได้ช่วยเป็นความรู้ให้ตัวผมเองด้วยในการที่เวลาผมจะทำคอนเทนต์แล้วก่อนที่ผมจะบอกว่าผู้เล่นใหม่ต้องรู้อะไรอย่างเงี้ยเออบางครั้งเราบอกว่าผู้เล่นใหม่ต้องรู้ แต่เราไม่ได้มีมุมมองของผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกใช่ไหม แล้วก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยทำให้ Magic Knight เนี่ยเป็น4ดาวใช่ไหมครับ Reach Max Level วิธีการที่รวดเร็วนั่นก็คือทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะเอาเนี่ยฮะตัว Magic Knight ที่เราได้มาเป็นรางวัลนะครับ อ๋อมันอยู่ในกล่องใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันนะ Magic Knight ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับ เอามาใช้ได้เลยนะเนี่ยครับ Magic Knight ธาตุน้ำเนี่ยตัวนี้เอามาฟาร์มได้ยาวๆเลย แล้วเราก็จะได้ ตัว เราก็จะสามารถที่จะเอาตัวนี้นะครับมา up level เป็น max แล้วก็ใช้งานในการฟาร์มได้พร้อมกับ rune set ด้วยการทำแบบนี้นะครับ เราก็เอา Magic Knight น้ำ Magic Knight น้ำมานะครับ แล้วก็นี่ครับผมให้มันกิน ฮะ ล็อก monster นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ up level ไปเลยนะครับ เกือบเต็ม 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 ให้มันกิน monster 3ดาวไปอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา max แล้วใช่ไหมอันนี้ max แล้วนะครับ max แล้ว เอาละอันต่อไปนะครับ นั่นคือเนี่ยฮะจะสังเกตได้ว่านี่เราได้ Magic Knight มาแล้วใช่ไหมครับ อันต่อไปเราเนี่ยเราได้ rune set มาแล้วนะ แล้ว rune set อันนี้เป็น rune set ที่ดีด้วยนะ เป็นสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นพวกแวมไพร์กับเคาน์เตอร์นะ อันนี้คือแบบว่าต่อให้เราไม่ได้ ใช้ Magic Knight มันก็ยังใช้ได้ในหลาย ๆ เซตนะ อันนี้คือเซตนี้สามารถใช้ได้กับ Magic Knight ยาวๆเลยนะครับในการ ในการผ่านด่านต่างๆนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราเอา rune นี้ลองใส่ให้ใครดี ใส่ให้ Magic Knight ก็แล้วกันนะครับ จะได้แบบว่าสมมติว่าแบบเราไม่มีโนล่าอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอา rune เซตนี้มาใช้เลยนะครับ1นะครับ2เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็พยายามแบบถ้าเกิดว่าเรามี mana พอนะ เราตีมันไปเลย ได้ใช้ยาวๆเนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเกมเนี่ยแจกมาให้ตอนแรกเนี่ย rune เซตเนี้ยเป็น rune ที่มีประโยชน์อนันต์มากเลยนะครับ ก็ตีไปถึงบวก12ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับแต่ละก้อนนะครับ หูทำไมชีวิตมัน โอ้ชีวิตมันแบบมันดีอะชีวิตมันดีมากเลยอะสำหรับ monster สี่ดาวที่ควรเลือกนะครับ เราก็เนี่ยกด summon ไปก่อนนะฮะ water summon ไปก่อนนะ บาเยกมาก่อนเลยอียังอะแสงมืดแสงกับมืดผมเอามืดก่อนกันแล้วกันนะครับมืดเป็นนายพรานมืดนะ อันนี้ก็แนะนำเป็นอินุกามิมืดนะครับอินุกามิมืดนะ ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักที่เราจะใช้ในการฟาร์มเลยนะครับ ก็อัปเกรดตัว Magic Knight ให้เต็มใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ลุย go ตึ๊บตึ๊บนี่เห็นไหม <laughs> มันดีมาก เป็นตัวที่ดีมาก rune ก็พร้อมอะไรก็พร้อมกระโดดฟันทีเดียวตายยับหมดเลยนะ เนี่ยฮะของมันดีสุดๆ ของมันดีจริงนะ ของมันดีมากๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมลาพิสแจกมาให้ โอ้โห ดีสุดๆโอเค เอ๊ะเรามีมอนสี่ดาวที่จะเอาไว้สังเวยให้ลาพิสขึ้นเป็น5ดาวไหมเนี่ยใช้ไปก่อนนะฮะ แค่4ดาวยังเกรี้ยวกราดขนาดนี้นะ ไปเลยปักนี่ฮะ โอ้มีลาพิสพร้อมกับ rune ที่อัปเกรดบวก12นี่มันชีวิตมันช่างดีซะเหลือเกินนะ ก็ตี rune ไปได้เลยนะ ตีถึงบวก12ก็ใช้งานได้ดีแล้วนะฮะ <laughs> มีโนล่าด้วยก็จะยิ่งดี นะ <laughs> ครับนี่ไปแล้วอ่ะผ่านผ่านผ่านไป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  ก็แรกๆ rune ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ ยังไม่ต้องขายนะครับ ยังไม่ต้องขายทำกำไรนะครับเราเริ่มไคลอส dungeon ได้แล้วนะไคลอส dungeon นะครับไคลอส dungeon นะ เอาละสำหรับไคลอส dungeon นะครับ ดูแลมาว่ายังไง ก็เหมือนเดิมนะทำตาม Summoner's Way ต่อไปเรื่อยๆฟรานตัวนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับตัวนี้ได้ใช้แน่นอน ต่อไปคือการเอา Swift Rune ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราทำตาม Summoner's Way ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะตอนนี้ไคลอสก็มีนะไคลอสเนี่ยก็จะมีชั้นต่างๆให้เราใช่ไหมครับเราก็พยายามผ่านไคลอสแต่ละชั้นไปให้ได้ก่อนก็ได้นะเนี่ยแบบเราก็ใส่มีตัวอะไรก็ใส่ไปก่อนตอนแรกนะครับ เนี่ยก็ใส่ไปก่อน เอาให้มันพอผ่านให้มันไปชั้นที่มันลึกที่สุดก่อนนะครับ เนี่ยปุ๊บมาแล้วฮะปุ๊บ โอ้มันช่างสบายและรวดเร็วเหลือเกินนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บตึมตึมตึมปึ้ง จึ๊บจึ๊บนี่ผ่านไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> ระดับฮิวเล่นเองเสกมันเสกไม่ได้ มันเสกไม่ได้ นี่ครับก็ เห็นไหมค่อยๆผ่านนะครับค่อยๆค่อยๆผ่านนะค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะ ก็ในการผ่าน golem เราก็จะได้พวก rune set ที่เป็น swift หรืออะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น energy นะเป็น energy นะครับ เฮ้ย เพื่อนมี phoenix แสง แต่เดี๋ยวใช้ของ mentor บุกไปก่อนนะครับ เจาะไปเรื่อยๆ เจาะขึ้นไปให้ชั้นลึกๆนะ เจาะขึ้นไปให้ชั้นลึกๆนะครับ ปึ๊บ โอ้โห โหดมากคนนี้ โอ้ อะไรกันนี่ สบายเหลือเกิน ผ่านไปชั้นลึกๆ ผ่าน dungeon ไปชั้นลึกๆ มันก็ทำให้แบบเราผ่านพวก quest อะไรต่างๆได้รวดเร็วด้วยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ทำไมการที่เราจะขึ้นมาถึง golem ชั้น B6 B7 เนี่ยทำไมมันช่างรวดเร็ว อย่างนี้เราเล่นแค่วันแรกเรากระฉูด เราสามารถที่จะแบบผ่านกระฉูดลงมาได้รวดเร็วขนาดนี้เลยเลยเหรอนี่นะฮะ โอ้โห ง่ายดาย เนี่ยนะครับ แล้วก็มีตัวกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้เราสามารถที่จะผ่านได้อย่างเร็วขึ้นนะครับ แบบไอ้ขาดทรัพยากรอะไรก็ เบิกมาใช้ได้เลยประมาณนี้นะนี่ฮะ นี่โอ้โหเจ้าตัวพายลมก็ใช้ได้ดีนะครับ มี buff ปีกนะ buff ปีกก็ทำให้เราการสถานะผิดปกติได้นะครับ นี่ฮะก็ ไปปึ๊บนี่ ตายแล้วไม่ไหวเหรอ โอ้ไม่กลับมาหนึ่งครั้ง อยู่ได้สอง turn หนึ่งสองตาย แต่ว่า มันยังไม่จบเพราะเรามีระบบทุนนิยมยังไงล่ะแล้วเอาตัวเฮ้ยโหเอาตัวของอาจารย์กลับมาได้ด้วยอีกต่างหากนะเนี่ย โอ้โห อะไรมันจะสะดวกสบายขนาดนี้นะนี่ฮะปึ๊บเรียบร้อย โอ้เพียงเท่านี้เราก็ผ่านถึง B7 ได้แล้วรวดเร็วเหลือเกินนะ B7 นี่น่าจะเริ่มได้ rune 5 ดาวแล้วด้วยนะเนี่ย rune Swift 5 ดาวก็มาแล้วนะเฮ้ยมันง่ายได้อย่างนี้เหรอนะครับว่า ID ที่เล่นมาชั่วโมงครึ่งนะเล่นมาชั่วโมงครึ่งเราได้อะไรมาบ้างเนี่ยครับได้โนล่ามา1ตัวใช่ไหมได้4ดาวพรึบเลยโอ้โหได้4ดาวมากี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็มีโนล่าด้วยชั่วโมงครึ่งแบบว่านี่ผ่าน content มาได้แบบว่าของ scenario นะผ่านได้มาเกือบครึ่งหนึ่งแล้วอะนะครับด้วยเวลาแบบชั่วโมงครึ่งเลย แล้วก็คิดว่า stream นี้น่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะสิ่งสำคัญในการเล่นเห็นไหม การ คบเพื่อนที่เป็นบัณฑิตนะเอา monster ที่เป็น mentor เนี่ยผ่านพวก dungeon ต่างๆเนี่ยนะครับในชั้นลึกๆเนี่ยนะได้เลย แล้วก็จริงๆอีกอันหนึ่งที่ผมลืมเน้นย้ำด้วยนะนั่นก็คือเรื่องของการผ่านตัว Steel Fortress กับ Punisher Crypt นะครับ ลงแค่ชั้น 1 ก็พอนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นแรกๆเราอยากมี Artifact ให้ครบถ้วนนะลงแค่ชั้น 1 ก็พอละให้มี Artifact ไปใส่ไปอุด แล้วก็เราก็ตี Artifact ให้เต็ม ซึ่งค่าตี Artifact สีเทาเนี่ยมันจะใช้ mana cost ที่น้อยมากนะครับใช้ mana น้อย แล้วก็ได้โบนัสที่สำคัญสำหรับการทำตัว monster ด้วยนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนนะที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ ID ใหม่ แล้วก็การเล่นในช่วงที่เป็น การเฉลิมฉลอง Summoners War ครบรอบ 9 ปีเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากเลย แล้วก็ทำให้ ID เราเติบโตอย่างรวดเร็วมากด้วยนะครับ ก็วันนี้น่าจะเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน stream หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย